เลข เจ็ดสิบสอง นะฮะ เลข เจ็ดสิบสอง นี่เดี๋ยวผม เจ็ดสิบสอง นี่หลายคนคงพอรู้แล้ว แต่ผมอยากผมชอบใช้ตัวนี้เนี่ยเพราะเวลาเรานึกถึงอะไรเนี่ยสามารถคิดได้เร็วๆนะฮะ เจ็ดสิบสอง นี่หลายๆคนคงพอรู้แล้วมั้งฮะ ก็อย่างเช่นฝากธนาคาร สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี นะครับฝากธนาคาร สามเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะฮะวิธีการที่เราจะรู้ว่าเงิน หนึ่ง ล้านบาทกลายเป็น สอง ล้านบาทเนี่ยเราก็เอา เจ็ดสิบสอง ตั้ง นะฮะหารด้วยอัตราผลตอบแทนในที่นี้ก็คือสามนะฮะเจ็ดสิบสอง หาร สาม ก็ได้ ยี่สิบสี่ เพราะงั้น หนึ่ง ล้านบาทจะกลายเป็น สอง ล้านบาทก็ต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่ ปี อันนะครับอันนี้ง่ายๆ อันดับ สอง ซื้อคอนโดปล่อยเช่า ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถามว่าตอนนี้ดีไหมเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ได้ไหม ไม่ได้ อ่ะสมมุติเกิดทำเลทำเลดีๆอ่ะเอาอย่างเช่นใกล้เกษตร ใกล้จุฬาได้ไหม ได้อยู่ อันอันนี้ลูกศิษย์ผมเพลินผมมีลูกศิษย์มีลูกศิษย์ที่เกษตรพอสมควร นะอันนี้ลูกศิษย์ผมแล้วเดเจอร์ลูกศิษย์ผมเนี่ยนะดีมากเลย คือ หลายๆคนเนี่ยนะซื้อคอนโดแถวเกษตรปล่อยเช่า ตอนนี้โอดโครวญเพราะว่าอะไรเพราะปริมาณการการขึ้นคอนโดแถวเกษตรเพิ่มขึ้นอย่าง อย่างรวดเร็วในขณะที่จำนวนนักศึกษาตอนนี้เนี่ยลดลง นะฮะจุฬายังไม่ค่อยเป็นเพราะจุฬามันมีมิติ นอกจากจะเป็นมิติมหาวิทยาลัยแล้วนะยังมีมิติ commercial เข้ามาเกี่ยว มันเลยตอบยาก แต่ถ้าเป็นธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์เพลินมันไม่ค่อยมี เพราะว่าแถวนั้นมันเป็นเป็นบริเวณที่ห้ามสร้างตึกสูง แต่ว่าถ้าธรรมศาสตร์มีธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยก็เป็นตัวอย่าง ราคาขึ้นไม่ได้เลย นะครับการลงทุนแบบนี้ในในปัจจุบันเนี่ยสงสัยต้องตัดทิ้ง นะฮะสงสัยต้องตัดทิ้ง เพราะว่ามันไม่สามารถขึ้นราคาได้ ไอ้ที่แสบกว่านั้นนะฮะแสบสันกว่านั้นแทบไม่น่าเชื่อเลย ห้องของเราเนี่ยห้องของเพื่อนผมอยู่ซอยสุขุมวิทห้าสิบเก้า ร้อยสิบเจ็ด ตารางเมตรนะฮะบอกว่าคู่แข่งของเขาเนี่ยประมาณ ห้าสิบ ตารางเมตร หรือ สี่สิบห้า ตารางเมตรประมาณนี้ฮะราคาให้เช่าสูงกว่า ราคาให้เช่าสูงกว่า แต่เพื่อนผมเนี่ยในทำเลที่ไม่ห่างกันมากนะ เพราะว่าไอ้นั่นมันอยู่ ห้าสิบเจ็ด นี่อยู่ ห้าสิบเก้า ทั้งสองซอยไม่ได้เชื่อมอะไรเลย ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเก้า ไม่ได้เชื่อมอะไรหมายถึงว่าไม่ใช่ซอยที่จะไปทะลุอะไรมากมาย ทั้ง ห้าสิบเจ็ด ห้าห้าเก้า ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้ สี่สิบห้า ห้าสิบ ตารางเมตรเนี่ยปรากฏว่าปล่อยเช่าได้ดีกว่าและเร็วกว่า แล้วของเพื่อนผมเนี่ยเกือบ ร้อยยี่สิบ ตารางเมตรเนี่ยปล่อยเช่า ไม่ได้มานานละโอ้โหต้องเหนื่อยมากคำถามคือคำถามคือเพราะอะไรอะ พื้นพื้นที่นะเกือบลดลงเกือบครึ่งหนึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งอะฮะเพราะอะไร เพราะว่าคอนโดเก่าคอนโดใหม่ คือคอนโดเก่าคอนโดใหม่นะสิ่งหนึ่งที่แน่ๆเลยเนี่ยฮะเอาง่ายๆถ้าร้อยประมาณร้อยห้าสิบร้อยร้อยประมาณร้อยยี่สิบตารางเมตรเนี่ยฮะบางอันจะมีเสาอยู่ตรงกลาง แล้วก็เวลาฟังก์ชันอะไรก็แล้ว แต่สู้สมัยใหม่ไม่ได้ สมัยใหม่เนี่ย everything นะฮะโดยเฟอร์นิเจอร์ทุกๆอย่างเนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่อห้องห้องนั้น เวลาเราเข้าไปทุกอย่างจะเก็บเรียบร้อยมากเลย มันก็จะดูมีความทันสมัย นี่ส่วนหนึ่งฮะอีกส่วนหนึ่งซึ่งไม่ไม่น่าเชื่อเลย คนที่อยู่แถวสุขุมวิทนี่นะฮะ คอนโดเนี่ยเป็น social status เฮ้ยเป็นไปได้เหรอ บ้านไม่เกี่ยวนะฮะแต่คอนโดแถวสุขุมวิทเป็น social status เพราะอะไรเพราะเวลาเพื่อนมันไปส่งกันหรืออะไรกันก็แล้วแต่ถ้าเป็นคอนโดอันเนี้ยมันเป็นจะเป็น social status เออก็ฟังแล้วก็ไม่น่าเชื่อนะจริงๆมันไม่น่าจะเกี่ยวกันแต่ก็มันก็เกี่ยวก็อาจจะเป็นมุมมองแต่สิ่งแต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าคอนโดเป็นอะไรที่ไม่ค่อยน่าลงทุนเท่าไหร่ ถัดมาคือทองคำ ทองคำ ผมขอบอกอย่างหนึ่งนะไม่รู้ มีใครทราบบางเดี๋ยวนั่นนะฮะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จนถึงปีสองศูนย์หนึ่งหนึ่งเป็นระยะเวลาทั้งหมดสี่สิบปี นะฮะเอาใหม่นะปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งไปถึงปีสองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะฮะระยะเวลาสี่สิบปีราคาทองคำขึ้นกี่เท่าให้ทาย ว่าไงพระเอกขึ้นกี่เท่า ไม่มีใครรู้เชื่อดิ <laughs> สบายใจเอากี่เท่า สี่เท่า สองเท่า สามเท่าอันนี้พูดถึงสี่สิบปีนะหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งถึงสองศูนย์หนึ่งหนึ่งนะห้าเท่า คุณเต้าแปด สี่สิบปีขึ้นห้าสิบเท่า สี่สิบปีขึ้นห้าสิบเท่าจากสามสิบห้าเหรียญในปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งนะฮะขึ้นไปทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญนะ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญในปีสองศูนย์หนึ่งหนึ่ง นะฮะสี่สิบเท่าห้าสิบเท่า มันก็เลยคิดว่าเอ๊ะลองแล้วเราซื้อทองคำตอนนี้ดีไหมอ่ะ เอ๊ะทำไมไม่ดีอ่ะอะไรมันเกิดขึ้น อะไรมันเกิดขึ้น เราเราไปไปดูบริบทเก่ากันก่อนแล้วกันนะฮะ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งชื่อนิกสันช็อก นะฮะไม่รู้ใครรู้จักเหตุการณ์นี้มั้ง เหตุเหตุการณ์นี้คืออย่างนี้ฮะตอนช่วงนั้นหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเนี่ยสหรัฐแพ้สงครามเวียดนาม พอสหรัฐแพ้สงครามเวียดนามเสร็จเนี่ยสมัยนั้นเป็นสมัยของริชาร์ดเอ็มนิกสันเป็นประธานาธิบดีนะฮะเขาเจอปัญหาวุ่นวายเยอะเงินก็เฟ้อสหรัฐไม่มีนวัตกรรมใหม่ๆมีแต่ เออนวัตกรรมเก่าๆอ่ะรถยนต์ก็โอสโมบิลเอ่ยอะไรเอ่ยนะเก่าๆมาเลยทุกอย่างเก่าๆมาเลยนะฮะในขณะที่ญี่ปุ่นเติบโตขึ้นนะฮะญี่ปุ่นก็จะมีโตโยต้ามีโซนี่มีพานาอะไรเยอะๆนะที่สำคัญที่สุด ตอนตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เป็นต้นไปเนี่ยมันเกิดการรวมตัว ของกลุ่มกลุ่มหนึ่งทำให้เอ่ออะไรอะระบบอำนาจของโลกใบนี้เปลี่ยนแปลงถามว่าองค์กรองค์กรองค์กรนี้ชื่ออะไร ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ไปอ่ะโอ้โหมันทุกวันนี้มันยังคุมมันยังคุมอำนาจบนโลกใบนี้อยู่เลยองค์กรนี้ชื่ออะไร
ห้อง ไลน์ ซี เอส ไอ Investment สำหรับทุกท่านที่สนใจด้านการลงทุน เราจะมีข้อมูลส่งให้ตลอดทุกวันที่ธนาคารเปิด เพียงสแกน คิว อาร์ Code แล้วเข้ามารับข่าวสารข้อมูลด้านการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ไม่ใช่สหประชาชาติครับ อะไรนะฮะ โอเปกเก่งมากโอเปกนะฮะผมถามไปเรื่อย <laughs> ผมถามไปเรื่อยนะฮะเพราะว่าในในวิชาของถ้าเราเป็นนักลงทุนจริงเนี่ยเราต้องใช้สมอง เพราะว่า นักลงทุนที่เก่งจริงนะคืออย่างวอร์เรนบัฟเฟตเนี่ยผมว่าต้องใช้จินตนาการเยอะ Occidental อยู่ดีๆราคาน้ำมันมันจะกล้าซื้อขนาดนี้แล้วทุกคนบอกว่าไอ้นี่เป็นแฟชั่นแป๊บเดียวก็ไปแล้ว มันจะมาอยู่ดีกล้าซื้อ Occidental บริษัทใหม่ของวอร์เรนบัฟเฟตอะตอนนี้ซื้อเข้าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเขาต้องมีจินตนาการสูง เช่นเดียวกันตอบโอเปกนี่เจ๋งมากเลย เพราะว่าเราต้องคิดออกว่าเกิดอะไรขึ้นโอเปกรวมหัวกันขึ้นราคาน้ำมันจาก สิบ เหรียญไปเป็น สามสิบห้า เหรียญในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสาม แต่ก่อนหน้านี้ขึ้นขึ้นอยู่แล้วนะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทำให้อเมริกาไปไหนไม่ได้ อยู่ดีอเมริกาก็บอกว่าเอ้ยจากนี้ไปเงินดอลลาร์จะไม่มีทองคำ back ทั้งทั้งที่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อย มาเนี่ยเขาประกาศกับทั่วโลกว่าเขาจะใช้ทองคำ back ตลอด แต่ก็รู้ว่า อเมริกาก็ลักลอบนะคือขี้โกงมานานละแต่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง คือประกาศเลยว่าจากนี้ไม่มีไม่ไม่มีทางทองคำ back แล้วพอหลังจากนั้นไปทองคำมันก็เลยราคาขึ้นมาเรื่อยๆไงฮะเพราะว่าเงินสหรัฐมันกลายเป็นแบงก์ของเต็กไปเพราะไม่มีทองคำ back ก็พิมพ์ออกมาเรื่อยๆ เห็นภาพไหมฮะ อ่ะคราวนี้มายุคปัจจุบันมายุคปัจจุบัน สาเหตุที่ไม่ควรลงคำไม่ไม่ไม่ควรลงทุนในทองคำนะข้อแรกคือมันไม่มี fact แบบในอดีตละอดีตคล้ายๆว่ามันถูกกดไว้ที่ สามสิบห้า ดอลลาร์ มาเป็นเวลา สี่สิบห้าสิบ ปีห้ามเกิน พอมันปลดปล่อยมาปุ๊บมันก็มีพลังตู้มเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเห็นไหมฮะมันกลายเป็นสินค้าที่ทุกคนโอ้โหมันเกิดอะไรขึ้น ราคาทองคำดีมาก ทุกวันนี้มันมีอยู่ สองสาม เหตุผลนะหนึ่งในเหตุผลแรก ๆ คือมันไม่มีcatalyst หรือไม่มีตัวกระตุ้นที่รุนแรงเท่ากับในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่อยู่ดีรัฐบาลสหรัฐอเมริกาบอกว่า หลังจากนี้ไปจะพิมพ์ดอลลาร์แหลกละไม่ต้องผูกกับทองคำนี่คือข้อหนึ่งครับข้อ สอง คืออะไร ข้อ สอง คืออะไร ฮะ โอ้โหเก่งจริง อันนี้คู่แข่งคุณวัดมามาแรง <laughs> คือบิตคอยคือสินค้าคริปโตเคอเรนซีซึ่งซึ่งเวลาไม่อยากจะซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับ governance ทั้งหลายอ่ะคือไม่ว่าเราจะซื้อหุ้นก็ต้องเกี่ยวกับ governance หมายถึงว่ารัฐบาลคนนู้นคนนี้นั้น เราซื้ออะไรก็ยังมีแค่ทองคำกับบิตคอยมีอยู่ไม่กี่ตัว พวกสินค้าโภคภัณฑ์พวกนี้แต่สินค้าโภคภัณฑ์มันซื้อไม่ไหวเพราะราคามันเหวี่ยงแรงมากเลย ทองคำนี่คือเหวี่ยงน้อยแล้ว ถ้าเป็น silver เป็น copper ยิ่งเหวี่ยงแรงมากกว่านี้นะครับ เพราะงั้นตัวทองคำน่าสนใจไหมโอกาสได้ หกเปอร์เซ็นต์โอ้โห ยากมากเลยนะครับ แต่ว่าถ้าได้ หกเปอร์เซ็นต์แบบแต่ก่อนเนี่ยคือ สิบสอง ปีนะครับ แล้วก็หุ้นนะฮะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ก็คือ หก ปีโดยคร่าวๆ คราวนี้เรามาถึงหัวข้อที่สำคัญมากนะฮะ แล้วก็ต้องจับจับให้ได้ว่ามันคืออะไรก็คืออะไร ก็คือ economic cycle กับ winner นะครับ เอาอันดับแรกก่อน หนึ่งเก้าแปดศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะฮะ ยุคนี้เป็นไงฮะ ยุคนี้ ประเทศไทยยุคนี้เป็นไง เอาอันดับแรกก่อนดีไม่ดี ดีไหมฮะ ดี นี่ขนาดเห็นไม่ต้องเห็นเลยนะ เห็นเห็นคนคนนี้ เห็นคนนี้ก็บอกว่าดีเลยอะ เชื่อฮะ ดีดีขนาดไหน ดีดีมากดีเลิศ คุณกุ้งขนาดไหนดี ดีมาก ใช่แล้วคุณหลินนะฮะ ดีมากคุณปอน ดีเลิศ ถ้าถ้าผมถ้าผมเป็นเอ่อถ้า judge จากนี้จาก จี ดี พี นี่นะฮะผมต้องบอกว่าต้องเป็นแบบแบบเดียวคุณปอนคือดีเลิศทำไมดีเลิศอ่ะทำไมโอ้โหใช้คำนี้ดีเลิศอันนี้เรากำลังพูดถึงอัตราการ การเติบโตของประเทศไทยนะประเทศไทย growth rate สูงที่สุดในโลก อีกทีนะ growth rate ของ จี ดี พี สูงที่สุดในโลกในปี สองห้าสามหนึ่ง ที่ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ สองห้าสามหนึ่ง นะฮะ นะครับไม่ทราบ หลายท่านอาจจะงงๆอยู่นะเพราะว่าไม่รู้เกิดหรือยังนะฮะก็ต้อง นะครับในปี สองห้าสามหนึ่งเนี่ย สิบสาม สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เติบโตมากที่สุดในโลก คำถามคือประเทศเอ๊ะอะไรอ่ะมันทำให้อยู่ดีประเทศไทยเติบโตได้ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เอาใหม่นะฮะเมื่อกี้เราคุยกันว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีคำตอบคือเศรษฐกิจเศรษฐกิจดีไม่ใช่ดีธรรมดานะครับไม่ใช่ดีหรือดีมากแต่เป็นดีเลิศ ดีเลิศเพราะอะไรเพราะว่าประเทศไทยไม่เคยเติบโตสูงขนาดนี้คือตั้งแต่มีการเก็บประวัติศาสตร์มาตั้งแต่สมัยสุโขทัยยันปัจจุบันเนี่ยยังไม่เคยเจอประเทศประเทศไทย จี ดี พี โตมากที่สุดเท่ากับปี สองห้าสามหนึ่ง ในยุคของนาชาติคือ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ คำถามคือแล้วมันดีเลิศเพราะอะไร เพราะว่า แก๊สธรรมชาติเพราะอะไรดี เพราะอะไร อะไรนะ ที่ดิน คุณนิว โอ้โหบริหารงานของรัฐโอ้โห นาชาติรักตายเลยคุณวีครับว่าอะไรดีฮะ ต่างชาติมาลงทุนโอ้โหคุณวีนี่เจ๋งต่างชาติในที่นี้คือชาติไหน โอ้โหเก่งโอ้โหคุณวีคุณวีนี่ตัวจริงคือญี่ปุ่นนะฮะคือญี่ปุ่นนะฮะ คือญี่ปุ่นนะฮะคือญี่ปุ่นนะฮะ อันอันนี้เหมือนเล่นเล่นเล่นถ่ายภาพนะเล่นถ่ายภาพ <laughs> เหมือนเล่นถ่ายภาพไปนะนะครับก็คือญี่ปุ่นมาลงทุนทำไมญี่ปุ่นถึงมาลงทุนอยู่ดีญี่ปุ่นมาลงทุนแบบแหลกลานขนาดนี้ คำตอบคือคุณวีพูดถูกนะคือญี่ปุ่นเลยนะแล้วแล้วไม่เบอร์สองไม่รู้ใครนะเพราะว่าเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งเนี่ยห่างกันแบบมหาศาล คือเวลาเม็ดเงินเข้ามาลงทุนที่เราเรียกกันว่า เอฟ ดี ไอ Foreign Direct Investment นี่คือการเข้ามาลงทุนแบบสร้างโรงงานซื้อที่ดินเป็นเรื่องเป็นราวย้ายฐานการผลิตเข้ามาถามว่าถามว่าทำไมญี่ปุ่นมาทำไม ทำไมญี่ปุ่นมา ย้ายฐานการผลิตเพราะ ค่าครองชีพโอ้โหพี่เมย์นี่ตอบถูกนะฮะ ตอบถูกเลย คุณบุญอะไรดีครับ เอาเปลี่ยนสนามรบนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเป้ไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่ทันนะเปลี่ยนสนามรบนะฮะ เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเนี่ยเวลาเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าเนี่ยเราพูดถึงประเทศเพื่อนบ้านนะฮะก็จะมี ลาวพม่าเขมร ประมาณนี้นะฮะซึ่งมาเลนะฮะ ยกเว้นมาเลนะสามประเทศนี้จนมาก <laughs> จนมากเพราะงั้นเนี่ยยากนะฮะก็คือญี่ปุ่นย้ายฐานมาจริงนะฮะแต่สาเหตุที่ญี่ปุ่นย้ายฐานมาไม่รู้มีใครรู้จักตัวนี้ไหม Plaza Accord
ดูวิดีโอฉบับเต็มครบทุกตอนได้ในคอร์สการลงทุนออนไลน์ ซี เอส ไอ Pack มากกว่า ห้าร้อย วิดีโอที่บันทึกจากคอร์สการลงทุนของ ซี เอส ไอ ให้ทุกท่านได้เรียนรู้และอัปเดตเนื้อหากันตลอดทั้งปี สมัครแล้วเริ่มเรียนได้ทันที เริ่มต้นเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ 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 โทรมาได้เลยนะคะ